ค่ะจากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลการให้สินเชื่อของธนาคารกรุงไทย ว่าให้มีการกู้ยืมเงิน 5,000 ถึง 300,000 บาท ผ่าน LINE แอดโดยใช้เพียงบัตรประชาชน มีการแอบอ้างนำโลโก้ของธนาคารกรุงไทยมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม และธนาคารกรุงไทยได้ร่วมกันตรวจสอบ พบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ จากโพสต์ดังกล่าวทำให้ธนาคารเกิดความเสื่อมเสีย และเกิดความเสียหายต่อประชาชนที่หลงเชื่อ ซึ่งธนาคารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับโพสต์ดังกล่าวแต่อย่างใด การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการกระทำความผิด พรบคอมพิวเตอร์ มาตราที่ 14.1 ฐานความผิดนำข้อมูลที่ผิดพรบเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่บิดเบือน หรือปลอม ไม่ว่าบางส่วนหรือทั้งหมด หรือข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงก่อนเชื่อทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางโลกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ